สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะพามาเก็บผักบุ้งนะตอนเช้าเนาะ นี่นะคะ ยอดสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เอเก็บมาสักพักแล้วเนาะนี่อันนี้มุดมุด มุดลงไปเก็บเลยตรงนี้นะคะ <laughs> ไม่ต้องดูสภาพเท้านะคะ ก็คือเปื้อนโคลนหมดเลยนะคะ สภาพเท้าตอนเช้านี้เลย <coughs> อันนี้จะเป็นผักเนาะนี่ ผักตำลึงนะคะ แล้วก็บวบเนาะ เต็มเลยค่ะ ทุกคนดู ไม่รู้ว่ามีบวบหรือเปล่า เอว่าจะมาหาบวบนะคะ บวบอยู่ไหนนะกำลังถามหาบวบอยู่ตอนนี้นะ นี่เนาะ นี่นะคะ ผักบุ้งนะคะนี่ นี่คือผักบุ้งเนี่ย เราดูนะคะว่ายอดมันอยู่ตรงไหน <laughs> ไม่ต้องถามนะ อันนี้ผักตำลึงนะ นี่ตำลึงนะคะทุกคน มีดอกผักบุ้งสีม่วงสวยมากเลยทุกคน ดูนะคะ แล้วหาบวบคงไม่ได้หรอกนะคะ อยู่ข้างบนสูงๆนะคะ ดูดูข้างบ้านพี่นะ นี่ค่ะวัด นี่เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่านะ นี่นะคะผักบุ้งยอดสวยมากค่ะ อันนี้เราจะเอาไปผัดนะคะ ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยตอนเช้านะคะ ให้ ตอนเช้าๆเราก็หากับข้าวนะคะ ง่ายๆนะคะ เดินลงมาข้างล่างเนาะ หาเก็บผักนะคะ กินนะคะ โอ้ตาย นี่นะคะ ก็เป็นอาหารของเรานะคะ อาหารเราตอนเช้านะคะ ไม่รู้ว่าตรงไหนนะตอนนี้กำลัง หา ผักอยู่นะคะ นี่ผักของเรานะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเนาะ อันนี้น่ามาใส่เบ็ดบ้างเลยมีน้ำแล้ว มีปลานะคะ มีปลาเนาะ ผักบุ้งก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ มันจะยอดสวยนะคะนี่ เอชอบมาเก็บตรงที่นี้เนาะ ตรงที่มันพันข้าวนะคะ มันจะสวยแล้วก็อ่อนนะคะ นี่นะคะ อ่อนมากนะคะ อร่อยนะคะ จะผัดผักบุ้ง เอ่อ แล้วมันหอยกันนะคะ นี่นะ อยู่ ข้างในนี้นะคะ จะเดินลงไปได้ไหมนะนี่ไม่ชอบไปเก็บผักบุ้งที่มันเอ่อพันกับข้าวไว้อะ พันยอดข้าวอะ เป็น ชอบกินอะไรที่มันยากๆ ทำไมชอบทำอย่างนั้นซ่าน นะ มันยอดสวยค่ะ มันอร่อยเนาะ อยากได้กินต้องได้กินนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเลย เราก็ต้องเดินเข้าไปนะ ในป่านะ นี่ทุกคนเลย เนี่ยมันพันยอดเนี่ย อยากได้บ้างเลยยอดอ่อนๆเนี่ย ว้าว ได้แล้ว นี่นะคะ โอ้โห ยอดเลยของผักบุ้งนะ อุ้ยมีเสียงปลาทุกคนนะ ไม่ไหวต้องมาหย่อนเบ็ดนะ ปลาออกมาจากสระเอนี่แหละ น่าจะออกมาจากสระเราเองนะคะ โอ้เสียงรถดังแท้ อุ้ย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  อุ้ย เชื่อไม่ได้ จะไปไม่ไหวแล้วโอ้ย เหยียบข้าวเขาซะละโอ้แต่ ทุกคน ไม่ไหว ถอยถอยถอย ถอยนะมือจับกล้องนะ นี่นะ พอไหมอ่ะพอไหมอ่ะ ผัดกินคนเดียวผัดกินกับคุณแม่เขาชอบ โอ้ย นี่ทุกคนได้แล้ว เมื่อกี้ถอยนะคะถอยนะรู้สึกว่าจะไปไม่ไหวค่ะ อันนี้บริเวณป่ากล้วยนะ บ้านเราเองนะปลูกไว้ ว้าวยอดนี้สวยมาก อ่อนมากทุกคนเนี่ยดูนะ ได้กำหนึ่งก็จะพอก็จะเข้าบ้านนะ ตอนเช้าแล้วเอมาเก็บประมาณ เอ่อ เกือบแปดโมงแล้วล่ะนะคะนี่ นี่นี่นี่ โอ้โหยอดสวยมากเลยทุกคนตรงนี้นี่ต้องมุดเข้าไปแล้วนะ คือ โอ้ โอ้ยสวยสวย ผักบุ้งอะไรจะสวยขนาดนี้ สวยเหมือนคนเก็บผักเลย โอ้ยอดยอดตก ยอดที่มันพันกับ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 ข้าวนี่เอชอบมาก แต่ต้องทำเบาๆนะ อ่อนมาก เป็นยอดที่อ่อนมากนะ โอ้โอ้ นี่นะคะได้แล้ว อย่าลายตานะทุกคน อย่าตาลายนะ นี่นะคะ เมื่อกี้มดกัดเต็มเลย เต็มกำนี้ก็พอ โอ้แต่ หัวเราะตัวเอง หัวเราะตัวเองทำไมแต่เช้ามาเนี่ยมีความสุขเลย เช้ามาก็ยิ้มให้กับเอ่อ แสงตะวันเลย แล้วก็ หาอาหารนะตื่นมาเนาะ <coughs> บางทีอ่ะ เห็นเอเนาะอยู่แต่ในห้องบางทีไลฟ์สดหรือว่าอะไรอะไรนะคะไม่ค่อยได้ออกข้างนอกเนาะเพราะว่า ข้างนอกไม่มีเน็ตนะ แล้ว <coughs> เอก็ออกมานะคะเอก็ออกมาใช้ชีวิตปกตินะคะ ใช้ชีวิตประจำวันปกติไปโน่นไปนี่นะ ไม่ได้อยู่แต่ห้องตลอดนะคะ ไปเหมือนกันนะคะ ถ้าเงียบก็คือออกข้างนอกนะคะถ้าเงียบไม่ไม่ใช่อะไรนะคะ เอ่อโซเชียลทั้งหลายนะคะถ้าเงียบก็คือ